ตรวจพบรถถังหนึ่งคันกำลังยิง มุมภาคหนึ่งสองร้อยระยะสามพัน ภาคหนึ่งสองร้อยระยะสามพัน
กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด จัดตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบก เฉพาะที่ สองร้อยห้าสิบสามทับยี่สิบเจ็ด ลง ห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด โดยบรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอัตราอนุมัติ เป็นหน่วยพร้อมรบระดับหนึ่ง หน่วยจึงถือเอาวันที่ ห้า พฤศจิกายน ของทุกปี เป็นวันสถาปนาหน่วย เกียรติประวัติของหน่วย เมื่อวันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เวลา สิบห้า นาฬิกา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ สิบหก กรมทหารปืนใหญ่ที่ หก ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล ณ พระที่นั่งชุมสายบริเวณสนามหน้าศาลาสหไทยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง โดยมีพันโทวิทยา สแกทอง เป็นผู้รับพระราชทาน รายนามผู้บังคับหน่วย ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน มีทั้งหมด สิบเอ็ด ท่าน ปัจจุบันมีพันโทอภิวัฒน์ มูลสาร ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองพันท่านที่ สิบเอ็ด วีรกรรมที่สำคัญของหน่วย ด้านการป้องกันประเทศ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์หนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม สนับสนุนกองกำลังผาเมือง ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดน อำเภอแม่สาย จังหวัดเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึงปัจจุบัน ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์สนับสนุนกองกำลังสุรนารี ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา โดยมีเหตุการณ์ใช้กำลังที่สำคัญในสองพื้นที่ดังนี้ ช่วงที่ หนึ่ง วันที่ สี่ ถึง เจ็ด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกำลังหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม ทำการยิงสนับสนุนการรบปะทะ ในพื้นที่ภูมะเขือและเขาพระวิหาร ช่วงที่ สอง วันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จัดกำลังหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนาม ทำการยิงสนับสนุน ในพื้นที่ปราสาทตาเมือน ตาควาย และช่องจอม เป็นผลให้ฝ่ายตรงข้ามได้รับความสูญเสียอย่างหนัก ทั้งสองพื้นที่ และนำไปสู่การเจรจาเพื่อยุติการสู้รบกันในที่สุด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ หนึ่งพกพัน และ สอง กองร้อยปืนใหญ่สนาม สนับสนุนกองกำลังสุรนารี ปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศบริเวณชายแดนไทย กัมพูชา